เดินไปถ่ายไปเลย
เออเนี่ยถ่ายได้
เออ เดินไปถ่ายเลย
ซูมไหนอะ
เล่นกล้องด้วยนะ
ซูมไหนอะ
ฮะ
ซูมไหนอะ
ซูมไม่ได้วิดีโอต้องเดินเข้าไป
ไหน พี่ภาคดิผมภาคไม่เป็น
ทำงานนะพี่
ซูมไม่ได้วิดีโอวิดีโอซูมไม่ได้
ฮะทำงานนะพี่
จัดไปจัดไป ดึงมา ดึงได้เป็นของเรา
เฮ้ยกุญแจรถหายไปไหน
สนใจไปไหนแล้วพี่
ใส่อยู่โต๊ะนู้น
สนใจอ่ะ
สอนไทยไม่รู้จะเลิกงานกี่โมงมันนะ
ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว
เหรอไม่รู้สอน
คันชิดดีกว่าเอาคันชิด
ไม่รู้ว่าสอนชัยหรือคันชิตทำโอสองคนเนี้ยต้องมีคนหนึ่งทำโอโทรถามคันชิตดิใครทำโอ
ผมไม่มีเบอร์แก
รถเราเฮ้ยรถเราเฮ้ย
แต่คันชิดกินกัน มันตีสามตี
เออเฮ้ยอย่าเบ็ดอย่าเบ็ดอย่าเบ็ด
กินกิน อันแน่ เยอะเป็นเปล่า
พี่พาไหมผมพาไม่เป็น
ต้องต้องคำเยอะด้วยนะ
สาวชอบใช่ไหม
เพราะสาวๆเขาชอบ
คนน่ารักเจอไม่ค่อยเป็น
เอกลองสอนใจที
เนี่ย
โทรศัพท์ถ่ายรูปอยู่
โลของพี่หรือเปล่าครับ
เนี่ยเนอไปกล้องเปิ้นนะ
เออถ่ายมันต้องได้ปาโซนเว้ย
กลายเป็นว่าตอนนี้
นี่ว่านี่ว่าไม่คุ้มค่าวันนี้ ปลานิ้นก็ไม่คุ้มค่าอีก
ต้องหาเหยื่อมากินปลานิลแล้วเนี่ย ให้ได้หนึ่งซะหน่อย เมื่อยสิ
ไม่
แต่พรุ่งนี้นะ ผมมีคลิปคนเสื้อลายอยู่
อืมจัดไป
เออจัดไปเลย
ผมมีคลิปคนเสื้อดำเหมือนกันแหละพี่
โอ้หลุดหลุด
ไหวเสื้อดำคนเดียวเลยว่ะ
ผมก็มีคลิปคนเสื้อดำอยู่
เอาละโอเคงั้นเราจะไม่ประจานกัน